หลับตาลงเธอที่รักขอเธอผ่อนพักอยู่เคียงข้างฉัน นั่งให้สบายผ่อนคลายชีวันณปัจจุบัน ยัดยงตรงนี้ ลมหายใจ
โรงเรียนบ้านโคกมน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง โดยมี นายสุทธิรักษ์ พ่ายผา เป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบัน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีจำนวนบุคลากร เป็นผู้บริหารสองคน ข้าราชการครู ยี่สิบเอ็ด คน บุคลากรอื่นๆ สี่คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยแปด คน
หายใจเป็น เห็น ลมหายใจ ลม หายใจ เข้า ลม หายใจ
โรงเรียนบ้านโคกมน ได้ดำเนินงานเกี่ยวกับโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการเกี่ยวกับการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนมาอย่างยาวนาน บนความมุ่งมั่น ความศรัทธาอันแรงกล้าของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทุกท่าน จนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่สี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยยึดหลักกิจกรรมที่เน้นหลักไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา ในการสร้างศีลธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน กิจกรรมที่โรงเรียนได้สร้างขึ้น เพื่อเป็นการสร้างรากฐาน คุณธรรมจริยธรรมที่ถูกต้อง
เพลาจะมาถึงไหม ปัจจุบัน ขณะจง
จากความทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ และความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงในการดำเนินงานของบุคลากรและองค์กรของโรงเรียน จนกระทั่งได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆมากมาย เช่น โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่สี่ รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ระดับจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลหน่วยงานราชการดีเด่น จากคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์ รางวัลส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนธรรมศึกษาในสถานศึกษา
หายใจ
เราเชื่อมั่นว่า น้ำใจอันอ่อนโยนของครูที่รดต้นกล้าทุกวัน จะช่วยให้ต้นกล้าเติบโตอย่างแข็งแรง และคุณธรรมจริยธรรมที่ครูอบรมฝึกฝนให้ จะเป็นปุ๋ยที่คอยหล่อเลี้ยงจิตใจและปัญญาของพวกเขาเมื่อเติบโตขึ้น จนเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์ เป็นคนดีมีคุณธรรมนำชีวิต พัฒนาจิตตนเยี่ยมใครเทียมไหว เป็นคนดีมีคุณธรรมนำหน้าใคร เป็นคนไทยที่ดีเลิศประเสริฐจริง
คนหายใจ
โรงเรียนบ้านโคกมนได้เริ่มดำเนินงานตามโรงเรียนวิถีพุทธ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน